ค่ะวันนี้นะคะเป็นวันที่ สิบหก มีนาคมนะคะ เป็นวันอาทิตย์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อ่ะ ดูเจ้าของเสียงหน่อย วันนี้ <laughs> พออยู่หน้าบ้าน อ่ะ แล้วก็นี่ อ่ะ เดี๋ยวขอแนะนำสมาชิกในบ้านเลยนะคะ นั่นหมาติมติม นี่คุณหญิงแจ่มใส นี่ไอ้อ้วน หมูอ้วนนมสดนะคะ มาถามความสัมพันธ์ของสามตัวนี้ อันนี้ป๊าป๊าติม อันนั้นแม่หญิงแจ่ม อันนี้ลูกนมสด เห็นไหมคะ อ่ะ โอเค มาเข้าเรื่องของเรานะคะ วันนี้ก็คือว่า จะมา เอ่อ เปิดถุง shopping นะคะ พอดีว่าของมันเยอะนิดนึง ก็เลยมาเปิดกันหน้าบ้านนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน ซื้ออะไรบ้าง อ่ะ มีผู้ช่วย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ เอ่อ ถุงแรกของนี้แล้วกัน ค่ะ มาต่อกันนะคะ พอดีเมื่อกี้ พูดไปซะเยอะลืมกดอัด อ่ะ คือเมื่อกี้ของในถุงใช่ไหม อ่ะ พอแกะออกมานะคะ ก็มีอันนี้เป็นผ้ารอง เอาไว้แบบรองโซฟาอะไรนะคะ แบบหนึ่งก็คือกันเปื้อน สองก็คือเย็น พลอยซื้อมาสองผืนเนาะ ผืนอันนี้เป็นสีแบบนี้ แล้วก็หมอนเข้าลาย เอ่อ หมอนที่มันลายเหมือนกันเนี่ยค่ะ เข้าชุด กะว่าจะมาปูตรง ตรงโซฟาตรงเนี้ย กับไอ้มันมีม้านั่งอยู่ข้างใน เอาสีนี้ปู มันจะได้เขาเรียกว่ายังไงนะคะ นั่งแล้วเย็น แล้วก็เบาะไม่เลอะ แล้วก็มีตะกร้าผ้าสองอัน ที่เลือกเป็นสีเข้มหน่อย เพราะว่าเออมันจะได้แบบ ถ้าเกิดสีขาวมันก็จะเหลืองอะนะคะ สีก็จะเป็นสีเทาแบบนี้ ไม่ได้สูงมากเนาะ แล้วก็จะมีหมอนเล็กๆอีกหนึ่งใบนะคะ เป็นรูปหมีสองตัว หมีขาว อ่ะ แล้วดูเรามีหมีที่บ้านของเราเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็ในถุง อ๋อ อันนี้เป็นหมาป่า อ่ะ แล้วก็นี่มีถังขยะนะคะ นี่ซื้อมาให้คุณกนกวรรณนะคะ ใส่ขยะนะคะ ค่ะ ไอเทมถัดไปนะคะ ในถุงนี้เขาก็พนักงานน่ารักมากเลยแถมถุงมาให้อีกหนึ่งถุง เพราะบอกว่าซื้อเกินหนึ่งพันห้าร้อยมั้ง อ๋อ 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 แถมถุงให้พอดีพลอยซื้อไปหลายบาท เขาก็เลยแถมให้หลายใบ หมายถึงว่าเขาก็เลยให้ถุงใส่มาหลายใบ แล้วพนักงานก็คือน่ารักมาก มาส่งที่รถด้วยนะคะ อันนี้เป็นกระทะนะคะ ขนาด ยี่สิบ เซน ถามว่าซื้อมาทำอะไรไม่มี เอ่อ ที่จับใช่ไหม พลอยอะกะว่าพลอยจะเอามาใส่ไอ้เตาอบพลอยอะ เวลาทำอะไรใส่เข้าไปเลย ง่าย ตักง่าย ไม่ใช่ตักง่าย ล้างง่าย อันนี้นะคะเป็นกระทะ แบบทอดได้ แต่ก็มีไอ้ตรง ตรงเนี้ยค่ะ เอาไว้เทของออกเนาะ หมายถึงว่าเทน้ำซุปอะไรเงี้ย กะว่าจะปลดระวาง เอ่อ ใบ เอ่อ อันเก่าอะค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเทฟลอนมันเริ่มลอกแล้วก็เปลี่ยนได้แล้ว อาสะทั้งหมดนี้นะคะ ซื้อมาจากนิโตรินะคะ สาขาไอคอนสยาม อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อน เรามาดูจากนิโตริกันก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็มีหมอนอิง น่ารักไหมกระต่าย ตัวนี้เป็นพลอยเอง พลอยเกิดปีกระต่ายนะคะ ซื้อหมอนอิงกระต่ายมาสองใบ น่ารักมาก กะว่าเดี๋ยวเอาไปไว้บนโซฟาที่ที่ในห้องทุกคน หน้าบ้านคือยุงเยอะมาก ต้องขอรีบทำนะคะ อ่ะ แล้วก็มี เอ่อ ไม้แขวนเสื้อ แบบนี้ กับแบบนี้นะคะ อันนี้เอาไว้ตากผ้าได้ แต่อันนี้กะว่าเอาไว้ใส่เสื้อผ้าที่แขวนในตู้แบบรีดนะคะ อันนี้ต้องกำชับกับคุณกนกวรรณให้ดีว่า อันนี้นะเป็นแบบแขวนในตู้นะ เพราะถ้าเกิดเอาไปตากผ้าอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวมันจะ จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะพลอยก็อย่างเงี้ยเอาได้ อันนี้มันแพงหน่อย เอาไว้แบบตักไอ้ใช้กับเสื้อในตู้ดีกว่า เรามาต่อกันที่ถุงใบนี้นะคะ ซื้อจาก เอ่อ สยามทาคาชิมะ ทาคาชิมายะนะคะ โห ทุกคนข้างนอกนี่คือยุงเยอะมาก ตัวไก่ล้านตัว นี่ทุกคนมันน่ารักมากเลยจริงๆอ่ะ พลอยอ่ะอยากได้อีกอันนึงที่มันเป็นรูปเห็ดอ่ะ มันมี มันมีหลายแบบนะแต่มันมีแบบอันนึงที่เป็น เป็นแบบเห็ดสีแดงอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่ตัดสินใจเลือกน้องใบนี้ ก็เพราะว่ามันเป็นเชือกไนลอนทุกคน คืออีกอันหนึ่งอ่ะเป็นเชือกแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเชือกที่เป็นคอตตอน ซึ่งพลอยมองว่ามันจะสกปรกง่ายกว่าใบนี้ ใบนี้มันเป็นไนลอน แล้วมันก็ เอ่อ น่าจะ คือสกปรกแล้วมันซักง่ายกว่าอะค่ะ นี่น่ารักไหม เดี๋ยวจะแขวนให้ดูเป็นยังไง สะพายแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สายปรับไม่ได้นะคะ นี่ก็เป็นแบบนี้ มีตัวห้อยๆ คือเราสามารถแกะตัวห้อยๆตัวนี้ค่ะ ไปไว้ที่อื่นได้ด้วย น่ารักมาก เหมาะกับวันแบบเบาๆ ใส่ของไม่เยอะ ได้ทั้งอย่างนี้ แล้วก็นี่ได้หมด ถ้าเกิดรู้สึกว่ายาวไปก็อาจจะผูกข้างบนเป็นปมๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วที่ตื่นเต้นที่สุดของวันนี้ก็คือกระเป๋าใบนี้ อยากบอกว่าพลอยอะอยากได้กระเป๋าทรงแบบเนี้ยมา มานานแล้ว แต่ยัง ยังไม่ได้สักใบหนึ่ง ใบนี้นะคะ เป็นจากแบรนด์หมาจิ้งจก อ๋อ ลืมบอกว่ากระเป๋าไอ้ใบอมยิ้มเท่าไหร่ใช่ไหมคะ นี่ค่ะทุกคน shopping นะคะ เราต้องช็อปให้คุ้ม หนึ่งก็คือราคา ราคาเขาลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองก็คือเรามี เอ่อ แป๊บนึงนะ อันนี้ไม่ใช่ คือเราก็มีตัวสยามวัน gift card นะ มันก็ลดไปอีก ห้าร้อยบาทนะคะ แล้วก็ใช้ point เค ที ซี ลดไปอีก หนึ่งร้อยสิบแปด บาทนะคะ อ่ะ ทั้งหมดก็เลยจ่ายไปประมาณ เอ่อ เท่าไหร่นะ หกร้อยกว่าบาท เนี่ย จ่ายไปเท่านี้ นี่เห็นไหม บัตรเครดิตใช้ให้ดีมีประโยชน์ ได้ point เอาไปลดได้ วันนี้ point ของ เค ที ซี อะค่ะ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ ใช้ เอ่อ ใช้ยอด ใช้ point เท่ายอดซื้อเนาะ เห็นไหม นี่คือการ shopping อย่างชาญฉลาดนะคะทุกคน มาแกะกระเป๋าใบนี้กัน แดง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  คือชื่อออกเสียงยากนิดนึงนะ มา maisonkitsune ถ้าเกิดพลอยพูดผิดพลอยขออภัย นี่ทุกคนน่ารักมาก แล้ววันนี้เขาลดเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นทั้งหมดพลอยจ่ายไป สองหมื่นสองพัน นะจาก สองหมื่นสี่พัน เนี่ย ทุกคนสวยไหม เดี๋ยวแกะออกมาแล้วเดี๋ยวสะพายให้ดูนะคะ เป็นยังไง เอ่อ เป็น อันนี้เป็นหนังวัวนะคะ ก็ เอ่อ หนังแบบนี้ก็จะเป็นรอยง่าย มันก็บอกไม่ได้เป็นรอยง่าย ก็คือแบบให้นวดนวดอะนะ แต่ว่าถ้าเกิดมันก็ขีดข่วนง่ายกว่าหนังอีกแบบหนึ่งที่เป็นหนังแบบเกรนอย่างเงี้ยนะคะ แต่บอกว่าสวยมาก สวย สวยจริงๆ เดี๋ยวแกะเสร็จแล้วจะสะพายให้ดูนะคะ หน้าประกอบร่างน้องแล้วนะคะ น้องก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้ อ่ะ แล้วก็เวลาปิดก็คือใส่ตรงล็อกตรงนี้นะคะ ตึ้งเวลาจะเปิดอย่างนี้ คือใบนี้เห็นที่ช็อปนะคะ เขามีสีขาว ไม่ใช่ผิด สีดำกับสี สีน้ำตาลเนี่ยค่ะ แต่พลอยว่าสีดำมัน มันน่าเบื่อทุกคน สีน้ำตาลก็ ก็สวยดี นะ เห็นไหม สวยเห็นไหม เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง สะพายให้ดู ทุกคนนะคะ สะพายแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขออภัยในความหน้ามันมาก สะพายแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ ใบนี้ น่ารักไหม ใส่แล้วก็โอเคเลย ใส่มือถือได้ ใส่อะไรได้ แต่วันไหนพลอยจะทำคลิปรีวิว เฉพาะกระเป๋าใบนี้อีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ทุกคนคะพอเอามาปูเนี่ยค่ะ บนเก้าอี้อันนี้ก็คือเบาะเสริมอีกอันหนึ่งเนาะ ที่อันนี้ซื้อมาจากอีเกียนะคะ ทุกคนมันเลิศมากจริงๆเลยนะ เนี่ย เห็นไหมโสภิตคิดมาดีแล้ว
พอเอามาปูนะคะ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ สวยเนาะ